นั่งกินได้ไหมอ่ะ
นั่งสิ
คาเฟ่บิสโตร
ลืมอ่าน
อันนี้ต้นอะไรนะ
เข้ามาแล้วครับโอ้โหมานั่งดูชายนาครับ outdoor ครับ ที่จริงแล้วมีห้องแอร์ก็มีนะแต่วันนี้เรามา outdoor ครับ
บอกแล้วรถพี่อ่ะ ขโมยโทรศัพท์ผม
เล็งไว้หลายรอบแล้วไม่ได้แวะ
อ๋อ
อันนี้เป็นกลิ่นเรียกพนักงาน
โอเค
อ๋อนี่โอ้ยสุดยอด
Call cancel bill bill bill
ราคาก็
ราคาดีนะ
ไม่ได้แรง
อ่ะฮะ สถานที่สวยน่าแวะครับริมถนนเส้น
อืม
อันนี้เขาเขียนไว้หรือ
อ่างทองสายใน
เขาเขียนไว้หรืออ่าน
แนะนำนะครับเล็งไว้หลายทีแล้ว ว่าจะแวะมาวันนี้
อืม
มีโอกาสได้รับเกียรติจาก แอดมินตั้มนะก็เลย พามา นี่ Tropical Black Coffee ครับเป็นน้ำส้ม กับอเมริกาโน่
อืม
คนที่
เขาเรียกว่า orange espresso ก็ได้นะใช่ปะอันเดียวกันไหม
Orange คือส้มเอสเปรสโซ่คือกาแฟส้ม
อืม นั่นแหละ
Orange Coffee
นี่ไง orange coffee
สำหรับคนที่ ชอบ เป็นลักษณะของ Coffee Mix นะครับ
โอ้ยมี mango
เออ mango
มะม่วง
ใช่ นะก็แบบคนอยากได้ที่มันสดชื่นหน่อยก็ มีนี่มีทั้งมะม่วงสมูทตี้ก็มีนะครับ
อืม
นะหน้าตาดี นะใครไม่ทานกาแฟนะครับก็มีอย่างอื่น มีพวกสมูทตี้นะ
อืม
นี่มีนม หลายรสเลยนมเผือกก็มีนะครับ นมมันม่วง
วันนี้เป็นช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลมะม่วงเดี๋ยวผมจะสั่งอันนี้มานะ mango season นะฤดูกาลมะม่วงเราก็เป็น mango coffee
ถ้าเป็น พาโนรามา180 องศาเลยนะครับ เห็นทุ่งนาไกลๆมีต้นตาลด้วย
สั่งพี่
มีรถไถนาด้วยครับ
เป็นรถไถนาที่ไม่ธรรมดาเพราะรถไถนายี่ห้อนี้ต้องไถนาเดินตาม
นอกจาก
ลองนะ
มีเครื่องดื่มนะครับก็จะมีอาหารด้วยนะนี่ราคาอาหารก็ไม่ได้แพงนะครับ มีพิซซ่าครับ
Set Art and Prop นี่
นอกจากมีเครื่องดื่มแล้วมีเครื่องครัว ด้วยนะครับ
pork chop มีสเต็กครับ
คน มาเอาเมื่อกี้มาม่าเอ้ยไม่ใช่อะไรนะเมื่อกี้
มีไอซ์มีเฟปเป้
เอาเหมือนกันไหม
แอตตัมแอตตัม
ไม่คนละเหมือนคนละเหมือนดิ
แอตตัมอยากได้ mango coffee
ออกคนละเหมือนอย่างเดียว
ครับ
แอตตัมชอบ อยากจะลอง ที่มันแบบเป็นลักษณะกาแฟ mix กับ mix fruit นะครับ ต้นต้นกินอะไร
ครับผม
ต้นอยากได้อะไรบ้างครับ
พี่สั่งให้ผมหน่อยครับพี่
ชอบแนวไหน
ผมเหรอครับ
กินกาแฟหรือไม่กาแฟ
ผม
ผลไม้หรือ
ของ
อิตาเลียนโซดาหรือโกโก้เช้ามาแบบตื่นมาแล้วอยากจะแบบมานั่งที่ อาหารเช้าสวยๆ
เขาต้องมีที่พักครับแม้ต้องกางเรื่องได้
เราอยากจะพุ่ง ด้วย โอ้มีเค้กด้วย คาราเมลมัคคิอาโต้
ของผมอ่ะอันนี้อ่ะ
อันนี้คือคาราเมลมัคคิอาโต้
มัคคิอาโต้ร้อน
ร้อนนะ
ครับนะมี
พี่ไทยสั่ง
ทำเป็นลาเต้อาร์ตมาด้วยนะน่ารัก
สวยครับ
ใช้คาราเมลทำเป็นลาเต้อาร์ตมาด้วยน่ารัก
ยังไม่ถ่ายรูปเลยผม
เชิญครับ
เออมาแล้วผม
ครับมาแล้วมาแล้วอ่ะ
อันนี้ มิ้นท์ใช่ไหม
ใช่ครับโกโก้มิ้นท์
โกโก้มิ้นท์
นี่จะอยู่ข้างใน
อ่าฮะ
มันไม่เป็นชั้นนะ
เพราะ พี่เห็น ไอ
อันนี้ Mango Coffee
อันนี้แมงกี้คอฟโฟ ไม่ใช่
มาประกันกันใหญ่เลยมาประชันกันใหญ่เลย
เป็นคาเฟ่ นะครับมีทั้งอาหารและเครื่องดื่มนะครับ เป็นบรรยากาศแบบในสวนแล้วก็ ชมทุ่งนะ นี่ครับห้องแอร์ก็มีนะด้านในครับ แต่เรามานั่งด้านนอก เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศเล็กน้อยครับ นี่ครับมีสวนด้วยนะนี่
โอ้ไม่เห็นไม่คิดว่าตรงนี้ยังทำ แก้วชายังใส่ใจ มีแบรนด์
มีกัน